สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองปลูกตำลึงนั่นเองครับ โดยที่ผมนั้นไม่เคยปลูกมาก่อนเลยนะครับ ตำลึงนั้นช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ และป้องกันความเสื่อมภายในร่างกายเป็นต้นครับ นี่คือเถาของตำลึงครับ จะมีลักษณะเป็นข้อๆครับ วิธีการตัดคือ ตัดให้ต่ำกว่าข้อประมาณ 5 เซนติเมตรครับ ส่วนความยาวของเถานั้นต้องการความยาว 5-10 นิ้วครับ เมื่อครบตามที่ต้องการแล้วก็นำไปปลูกได้เลยครับ นี่คือเถาตำลึงที่ผมเพิ่งตัดครับ ตอนนี้ผมเริ่มขุดดินและจะทำการเอาเถาตำลึงลงปลูกครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทดลองปลูกตำลึงนะครับ คุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ